เขาเป็นเด็กน่ารักเนาะเขาเป็นเด็กที่พูดเก่ง
อืม
รักในความยุติธรรมสูงมาก ซึ่งเขาไม่ชอบเห็นอะไรที่ไม่ยุติธรรม
อืม
เขาก็จะพูดตรงๆ
อืม
แล้วยิ่งเขามาเจอเหตุการณ์ทางการบ้านการเมืองเราที่มันผิดปกติ
อืม
ไม่ใช่รูปแบบประชาธิปไตย คือมีการรัฐประหาร ไม่ได้มีประชาธิปไตยจริงๆ แม้กระทั่งการโกงการเลือกตั้ง พี่ว่าทุกคนทราบแต่ไม่พูด น้องชายพี่ไม่ได้ เห็นว่าไม่ถูกต้องเขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ จนทำให้เขาต้องลี้ภัยมาอยู่ที่กัมพูชาค่ะ
อืม
ตอนนั้นมันเป็นอะไรที่ฉุกละหุกมาก แม้กระทั่งตัวเขาเองก็ไม่รู้
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่ปลอดภัย ก่อนที่เขาจะบินเขาโทรไปบอกแม่ว่าต้าต้องหนีนะ ไม่ต้องเป็นห่วง หลังจากที่เขาหายไป2ปี ก็พูดคุยกันตามปกติ ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่า ต้าสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง เขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ วันที่ 4 มิถุนายนนะคะ เป็นช่วงบ่าย เหมือนเขาไปคุยธุระมานะคะ แล้วเขาก็โทรมา พอโทรมาแล้วก็คุยกัน เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยประชุมเสร็จละ เดี๋ยวต้าซื้อลูกชิ้นก่อน หลังจากที่คำว่าเขาซื้อลูกชิ้นก่อน เขาก็คุยกับเราได้นิดเดียว เราเข้าใจว่าเขาอาจจะซื้อลูกชิ้นเสร็จแล้วเขาเดินข้ามถนนแล้วโดนรถชน แล้วก็ได้ยินเสียงว่าโอ๊ยหายใจไม่ออก โอ๊ยหายใจไม่ออกตลอดเวลา จนกระทั่งเสียงนั้นขาดไปแต่มันไม่มีคำอื่นเลยนอกจากคำว่าโอ๊ยหายใจไม่ออก หลังจากที่สายเขาตัดไปนะคะ เราก็ติดต่อเขาไปหลายครั้ง มันก็ไม่มีอะไรตอบกลับ ก็เลยพยายามนึกแล้วก็โทรหาเพื่อนเขาที่เคยอยู่ที่นี่ ลองช่วยให้คนไปดูให้หน่อย เขาก็บอกได้ได้ได้ แล้วหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 20 นาที เขาก็เลยบอกว่า ให้ทำใจดีๆนะ ต้าถูกอุ้มค่ะ พี่เสียใจมากที่สุดก็คือประเด็นที่น้องพี่เคยพูดว่าเมื่อก่อนพี่เลือกที่จะปิดหูปิดตาเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ทั้งที่เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย แต่เราเลือกที่จะช่างมัน มันเป็นเรื่องไกลตัวไม่เกี่ยวกับฉัน ที่เมื่อก่อนน่ะไม่ใช่พี่ไม่รู้นะ แต่พี่เลือกที่จะไม่รู้ พี่ว่าประเทศไทยโดนพูดฝังหัวมานานแล้วอะค่ะ มันจะให้เปลี่ยนแปลงภายในวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ แต่พี่ถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่วันเฉลิมหายไปนี่ 5-6 เดือนนี้ถือว่า มัน Amazing มากแล้ว จากเหตุการณ์บ้านเมืองที่หลังจากที่วันเฉลิมหายไปก็จะมีน้องๆที่ออกมาเรียกร้องให้วันเฉลิมจนบางคนก็โดนคดีเราก็เลยพยายามทำในเรื่องของด้านกฎหมายเรื่องพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการอุ้มหายเพื่อจะไม่ให้มีน้องๆหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งถูกกระทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเรามันถือเป็นอะไรที่สะเทือนใจเนาะพี่ถือว่าเคสของวันเฉลิมทำให้ทุกคนตื่นตัวที่น้องๆออกมาเรียกร้องให้ช่วยกัน saveวันเฉลิมแล้วมันก็เพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครพี่คิดว่าน้องชายพี่ถ้าเขาได้รับรู้เขาก็จะดีใจว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องมาตลอดเรียกร้องหาประชาธิปไตยมันใกล้จะเป็นความจริงแล้วมันทำให้เราดีใจและก็สิ่งที่วันเฉลิมเขาต้องการมันเป็นสัญลักษณ์ที่เขาอยากเห็นมันมาตลอดระยะเวลาที่เขาลี้ภัยไป ด้วยความที่เขาเป็นน้องเรา เราก็ยังหวังอยู่ ก็ยังอยากให้เขา ปลอดภัย เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มี พี่คิดเสมอว่าถ้าพี่ไม่ตามหา มันจะติดใจพี่ไปตลอดชีวิต ว่าเราสามารถทำได้ เราสามารถตามหาน้องเราได้ เรามีหลักฐาน แต่ทำไมเราไม่ทำ พี่ถือว่าพี่ทำดีที่สุดแล้ว ถ้าเขายกฟ้องก็ไม่เป็นไร แต่เรื่องการรณรงค์เรายังทำต่อค่ะ เราก็ยังตีแผ่เรื่องของเราไปเรื่อยๆ พี่ก็ไม่อยากให้เกิด สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก ก็ขอให้วันเฉลิมเป็นกรณีสุดท้ายค่ะ ถามว่ากลัวไหม มันเลยจุดนั้นมาแล้ว แต่ถามว่าหยุดไหม คงไม่หยุดแล้วแหละ สิ่งที่เขาทำกับเราอ่ะ มันปิดใครไม่ได้แล้ว ปิดหูปิดตาใครไม่ได้อีกแล้วค่ะ